สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สองร้อยยี่สิบเก้าฆ่า พลธนูเป่ยตีเริ่มเปิดฉากโจมตีทว่าพวกเขาก็โดนโจมตีกลับจากพวกฉินเฟิงที่อยู่สูงกว่าอีกครั้งและด้วยพลธนูม้าเป่ยตีไม่มีหลุมหลบภัยจึงมีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากตอนที่เข้าไปอยู่ในระยะห้าสิบเก้าพลธนูเป่ยตีก็เสียกำลังพลไปกว่าสิบนาย อัตราการสูญเสียจากการต่อสู้สูงถึงสามส่วน ถ้าเป็นทหารธรรมดาคงจะหนีเตลิดไปแล้ว แต่ทหารลาดตระเวนเป่ยตีแอบลักลอบเข้ามาในดินแดนต้าเหลียงพวกเขาไร้หนทางถอยกลับทำได้แค่โจมตีแลกชีวิตต่อไป แต่ในระยะห้าสิบเก้าที่เหลือเป็นฉากที่น่าหวาดกลัวมาก ยิ่งระยะทางใกล้ขึ้นเท่าใดลูกธนูของทหารก็ยิ่งแม่นยำมากขึ้นเท่านั้นจากเดิมที่ยิงธนูหลายสิบลูกถึงโดนทหารหนึ่งนายได้ตอนนี้เพียงใช้ธนู ห้าถึงหก ลูกก็สามารถยิงโดนเป้าหมายได้แล้ว เมื่อเห็นว่าพลธนูม้าสูญเสียกำลังพลไปกว่าสี่ส่วนแม่ทัพกลับไม่กังวลเลยแม้แต่น้อยเขาเพียงพูดอย่างเย็นชาราวกับว่าตนเองมีโอกาสที่จะชนะก้าวไปอีกยี่สิบเก้าแล้วเราก็จะเข้าปะทะได้แม้ว่ากองทัพใหม่ต้าเหลียงจะยิงได้อย่างรวดเร็วและความแม่นยำก็น่าทึ่งแต่เกรงว่าลูกธนูจะเหลือไม่มากแล้วศึกนี้กำลังจะจบลงในอีกไม่ช้า แม้ว่าฉินเฟิงจะเตรียมลูกธนูสำรองไว้ไม่น้อยแต่เนื่องจากขาดทรัพยากรไม้ประกอบกับความร้อนใจในการรับศึกจึงไม่มีเวลาผลิตจึงทำได้เพียงเก็บลูกธนูของศัตรูบนพื้นมายิงตอบโต้ทว่าน่าเสียดายตอนฝ่ายตรงข้ามยิงธนูมาลูกธนูก็ยิงโดนเข้ากับหินกำบังทำให้คมธนูทื่อลง แม้ว่าพวกทหารใหม่จะยิงใส่ศัตรูได้อย่างแม่นยำจนน่าตกใจแต่ลูกธนูกลับไม่สามารถเจาะเกราะเบาทะลุได้ พลธนูม้าเป่ยตีในระยะห้าสิบเก้าสูญเสียกำลังพลไปทั้งหมดยี่สิบนายแต่เมื่อพวกเขาขยับจากห้าสิบเก้าเป็นสามสิบเก้าก็สูญเสียกำลังพลเพิ่มไปเพียงสิบนายเท่านั้น หัวหน้าหมู่หนึ่งตะโกนบอกฉินเฟิงทันทีนายน้อยลูกธนูหมดแล้ว ฉินเฟิงคิดเอาไว้แล้วจึงตะโกนสั่งการเปลี่ยนเป็นหอกประจันบาน เมื่อหนึ่งคำสั่งถ่ายทอดออกไปทหารทั้งยี่สิบนายก็ทิ้งคันธนูดึงหอกปรับปรุงใหม่ที่พกติดตัวมาถือไว้ภายใต้การนำของหัวหน้าหมู่หนึ่งพวกเขาวิ่งออกจากหลุมหลบภัยไปหาพลธนูม้าที่อยู่ด้านล่างทันทีและเป็นเพราะวิ่งลงจากที่สูงประกอบกับเหล่าทหารผ่านการฝึกร่างกายมาอย่างหนักพวกเขาจึงรวดเร็วมากเพียงพริบตาก็ไปถึงเบื้องหน้าพลธนูม้าเป่ยตีแล้ว พลธนูม้ารีบชักดาบสั้นเตรียมรับการปะทะจากศัตรูแต่พวกเขาหลายคนก็ยังถูกหอกแทง จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้ในระยะประชิดชุลมุนวุ่นวายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อหมู่สี่และห้าที่ซุ่มซ่อนขนาบอยู่ข้างปีกทั้งสองเห็นฉากนี้พวกเขาก็รีบออกจากเนินเขารุดเข้าไปเป็นกำลังเสริมในระยะหนึ่งร้อยเก้าพวกเขาเริ่มยิงพลธนูม้าเมื่อพลธนูม้าและทหารใหม่เข้าสู้ระยะประชิดกันอย่างสมบูรณ์หมู่สี่และห้าก็หยุดยิงธนูแล้วสลับเอาหอกออกมาโจมตีจากปีกทั้งสองข้าง จงหลิงอยู่บนยอดเขาตรงข้ามขมวดคิ้วอยู่ครู่หนึ่งฉินเฟิงไอ้ตัวดีมีความสามารถขนาดนี้เชียวหรือเขากล้าแบ่งกองทหารออกเป็นกลุ่มๆทั้งๆที่มีกำลังพลอยู่ในมือเพียงสิบกว่าคนเป็นเพราะลูกวัวแรกเกิดไม่กลัวเสือหรือกองทัพใหม่มั่นใจในกำลังรบของตนเองเกินไปกันแน่ สำหรับทหารที่ถือหอกแล้วไม่ว่าจะศิลปะการต่อสู้กำลังกายหรือขวัญกำลังใจของพวกเขาล้วนสูงกว่าพลธนูม้าหนึ่งระดับประกอบกับกองทหารที่ซุ่มโจมตีทั้งจากด้านหน้าและด้านข้างการโจมตีจากหลายทางทำให้พลธนูม้าเป่ยตีที่เหลืออยู่สี่สิบคนหมดกำลัง จงหลิงสั่งอย่างเฉียบขาดส่งกำลังเสริมไปเดี๋ยวนี้ รองแม่ทัพตีกลองส่งสัญญาณอย่างแรงจากนั้นทหารม้าหนึ่งร้อยนายที่เฝ้าอยู่ทางลงเขาก็พากันตะบึงม้ามาพอม้าเหนื่อยเกินกว่าจะปีนป่ายกระทั่งบางตัวถึงกับล้มลงพวกทหารม้าก็ทิ้งม้าแล้ววิ่งมาด้วยความรวดเร็ว เมื่อเห็นว่ากำลังเสริมของศัตรูมาถึงแล้วฉินเฟิงก็กระโดดขึ้นไปบนหลุมหลบภัยแล้วตะโกนสั่งรีบจบการต่อสู้กลับมาที่หลุมหลบภัย หัวหน้าหมู่หนึ่งแทงพลธนูม้าที่อยู่ตรงหน้าแล้วส่งเสียงคำรามฆ่า พลธนูม้าเป่ยตีขวัญกำลังใจหดหายไปนานแล้ว ทำไมทหารต้าเหลียงถึงมีพลังรบที่น่าทึ่งขนาดนี้กันอีกทั้งขวัญกำลังใจของพวกเขายังน่าหวาดกลัวมากด้วยในการต่อสู้ระยะประชิดยิ่งสู้ก็ยิ่งกล้าหาญ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การต่อสู้ระยะประชิดต้องใช้พลังกายมากแม้แต่ทหารผ่านศึกที่อยู่ในสนามรบมาหลายปีก็ยังทนได้เพียงชั่วครู่แล้วก็ต้องหมดแรงไปจำเป็นต้องให้สหายช่วยคุ้มกันจึงจะถอยได้และในเวลานี้พลธนูเป่ยตีก็เหนื่อยเกินกว่าจะยกดาบสั้นขึ้นมาด้วยซ้ำแต่กำลังของทหารใหม่ต้าเหลียงยังดูไม่ลดน้อยถอยลงเลยพลังกายของพวกเขายังเหลืออยู่ พลธนูม้าถูกแทงตายคนแล้วคนเล่าและพลธนูคนสุดท้ายก็ถูกคมหอกของทหารนายหนึ่งแทงจนสิ้นใจ แต่ก่อนจะตายเขาได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายแทงดาบสั้นใส่ไหล่ของทหารนายนั้น ทว่าก็ได้ยินเพียงแค่เสียงเคร้งดังขึ้น ใต้เนื้อผ้าบนไหล่ของทหารนายนั้นมีเหล็กซ่อนอยู่ ดาบสั้นที่มีชื่อเสียงด้านความสามารถในการเจาะเกราะแตกบิ่นทันทีที่ปะทะกับแผ่นเหล็ก พลธนูเป่ยตีคนสุดท้ายล้มลงบนกองเลือดด้วยความสิ้นหวัง ทหารสามสิบเจ็ดนายถอยกลับไปยังหลุมหลบภัยได้สำเร็จมีห้าคนได้รับบาดเจ็บมือพวกเขากุมเกราะเบาบริเวณที่ถูกดาบสั้นแทงทะลุจนมีเลือดไหลทะลักออกมาทหารเหล่านี้สูญเสียประสิทธิภาพในการต่อสู้ไปแล้ว ช่วงขณะที่ฉินเฟิงถอดถุงรักษาฉุกเฉินออกจากร่างของพวกทหารและพันผ้าพันแผลให้กับคนที่ได้รับบาดเจ็บเขาก็มองไปยังทหารสามนายที่สละชีพไปแล้วจากระยะไกลชายหนุ่มกัดฟันแน่นพี่น้องทุกคนพวกเจ้าจะไม่ตายเปล่าข้าจะทำให้กองทัพเป่ยตีต้องฝังร่างไปพร้อมกับพวกเจ้าภรรยาบุตรหลานบิดามารดาของพวกเจ้าจะได้รับการเลี้ยงดูจากข้าฉินเฟิง ทหารที่เหลือพิงหลุมหลบภัยพลางหอบหายใจถี่รัว หลังจากได้ยินคำพูดของฉินเฟิงพวกเขาก็มีแรงขึ้นมาทันทีทหารต้าเหลียงพากันตะโกนด้วยขวัญกำลังใจอันแรงกล้าเพื่อนายน้อยเพื่อต้าเหลียง ก่อนที่พวกทหารจะได้พักหายใจพลธนูหลายร้อยนายที่เป่ยตีส่งมาเป็นกำลังเสริมก็อยู่ห่างออกไปเพียงร้อยเก้าเท่านั้นพวกเขาคาดว่าลูกธนูของฉินเฟิงหมดแล้วจึงรีบเร่งปีนภูเขาขึ้นมาโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด ทว่าสำหรับฉินเฟิงสิ่งที่หมดในเวลานี้ไม่ใช่แค่ลูกธนูเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกลยุทธ์ด้วย เพราะตอนนี้เหลือเพียงกลยุทธ์เดียวเท่านั้นที่ฉินเฟิงต้องเลือกใช้นั่นก็คือการต่อสู้ระยะประชิด ขณะเดียวกันหมู่สามที่ป้องกันแนวหลังก็ถอนกำลังกลับมาแล้ว เพราะการป้องกันของเกราะที่ได้รับการพัฒนาและชัยภูมิที่ดีประกอบกับข้อได้เปรียบในฝีมือการยิงธนูหมู่สามไม่เพียงแต่เอาชนะกองทัพศัตรูที่มากกว่าถึงสามเท่าได้แต่ยังถอนกำลังกลับมาได้ครบทุกคนทว่าทั้งร่างกลับเต็มไปด้วยลูกศรที่ปักคาอยู่บนเกราะแลดูเหมือนเม่นไม่มีผิด เมื่อเป็นเช่นนี้ในมือฉินเฟิงจะมีทหารอยู่สี่สิบเจ็ดนายหากไม่รวมผู้บาดเจ็บห้านายพลังรบที่แท้จริงมีเพียงทหารสี่สิบสองนายเท่านั้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลธนูเป่ยตีที่เหลืออยู่หลายร้อยนายพวกเขาก็ทำได้แค่สู้สุดชีวิต ขณะที่ฉินเฟิงกำลังจะออกคำสั่งพลันก็ได้ยินเสียงคำรามมาจากด้านข้าง ไปช่วยนายน้อย ฆ่า เมื่อมองไปตามเสียงเขาก็เห็นหนิงหูพาทหารที่เหลืออีกห้าสิบนายบุกสู้มาจากเนินเขาด้านข้าง ฉินเฟิงพลันดีใจขณะเดียวกันก็ประหลาดใจอย่างมาก เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากหนิงหูแล้วอีกฝ่ายรู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังถูกโจมตียิ่งไปกว่านั้นทางเหนือยังอยู่ไกลจากที่นี่มากไม่สามารถย้อนกลับมาช่วยได้ทันแน่ เว้นแต่ว่าหนิงหูจะไม่ได้ไปไหนไกล ช่างเถอะ ยามนี้สายเกินกว่าจะกังวลเรื่องพวกนั้นแล้ว ฉินเฟิงยกแขนขึ้นพลางตะโกนลั่นฆ่า เมื่อทหารที่เหลือเห็นท่านโหน้อยมาพร้อมกับกำลังเสริมจิตวิญญาณการต่อสู้พลันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วพวกเขาพากันกระโดดออกจากหลุมหลบภัยทะยานเข้าหาพลธนูเป่ยตีพร้อมเสียงคำรามกึกก้อง เมื่อเห็นสถานการณ์นี้ใบหน้าของจงหลิงก็ซีดลงแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากคำรามเสียงต่ำเสียเปรียบแล้วถอย รองแม่ทัพขมวดคิ้วพลันพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมท่านแม่ทัพกำลังทหารของทั้งสองฝ่ายไม่ต่างกันมากยังมีโอกาสที่จะสู้ได้ จงหลิงส่ายหัวด้วยแววตาแน่วแน่จำนวนคนเท่ากันแต่พลังการรบแตกต่างกันเกินไป
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก